เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรกันบ้างค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรท่านเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือคนพิการ ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ เมื่อวานนี้เองค่ะ สิบสี่ กรกฎาคม เวลา สิบ นาฬิกาที่ผ่านมา นายเทวัน หุตะเสวี รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือคนพิการ แล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ ที่ห้องประชุมขององค์การบริหารส่วนตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร อย่างที่ท่านได้เห็นอยู่ในภาพนี้เลยค่ะมีนางอรัญญาศรีหมอก พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดกำแพงเพชร ท่านกล่าวกับทีมข่าวของเราว่า ตามที่มติของคณะรัฐมนตรีได้กำหนดมาตรการเยียวยาช่วยเหลือคนพิการในช่วงสภาวะวิกฤตแบบนี้ การแพร่เชื้อของโรคโควิด สิบเก้า ก็ยังคงแพร่กันไปทั่วโลกเลยค่ะ เขามีจำนวน สี่ มาตรการ ก็คือจะเป็นเงินช่วยเหลือคนพิการ คนละ หนึ่งพัน บาทด้วยกันนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือน คือกลุ่มเปราะบางที่เราได้นำเสนอข้อมูลไปให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันในช่วงที่ผ่านมารวมถึงการพักชำระพักชำระหนี้ด้วยค่ะของลูกหนี้กองทุนในระยะเวลา สิบสอง เดือน แล้วยังมีการกู้ยืมเงินเพื่อไปประกอบอาชีพสำหรับคนพิการ รวมถึงเงินที่ใช้ดูแลผู้พิการด้วยจำนวน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และมีการเพิ่มเบี้ยยังชีพคนพิการด้วยนะคะในมาตราแรก แล้วก็มีเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยคนละ หนึ่งพัน บาท อีกจำนวน หนึ่ง ครั้งค่ะ
นี่คือ สี่ มาตรการนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือช่วยเหลือผู้พิการเลยนะครับให้ หนึ่งพัน บาทนะฮะ จากนั้นมีการพักชำระหนี้ของลูกหนี้กองทุนระยะเวลา สิบสอง เดือนนะฮะสำหรับผู้พิการแล้วก็กลุ่มเปราะบางที่เข้าเงื่อนไขนะครับ ถ้าเป็นลูกหนี้ของกองทุนระยะยาวเนี่ยเขาพักชำระหนี้ให้ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เงินที่สามารถกู้ได้เนี่ยก็คือ หากต้องการไปประกอบอาชีพไปทำสร้างรายได้เนี่ยเขาก็ให้กู้ยืมได้
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะฮะทั้งตัวผู้พิการเองแล้วก็ตัวของผู้ดูแลผู้พิการด้วย
อืมอันนี้ดีมากๆ
นะฮะสองเงื่อนไข อ่ะยังไงต้องสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะนี่คือการดำเนินการเป็นการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะฮะ ซึ่งกรมบัญชีกลางแล้วก็กระทรวงมหาดไทยเนี่ยดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้พิการที่ได้รับเบี้ยความพิการก่อนวันที่ สิบห้า เมษายนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ย ยี่สิบเก้า พฤษภาคมมีผู้พิการที่มาจดทะเบียนรายใหม่นะฮะระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนจนถึงปัจจุบันเนี่ยหกร้อยรายด้วยกันซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไป สี่ มาตรการที่ออกมาเยียวยากลุ่มเปราะบางในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมของเราค่ะ เรื่องราวของการช่วยเหลือคนพิการ เราก็จะเห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆมากมาย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยินดีกับผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลทุกๆท่านด้วย
ครับ
ยังไงเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วค่ะคุณเจต
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ฮะต่อให้เป็นบุคคลปกติที่มีงานทำอยู่เนี่ยพอเจอผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า หลายบริษัทต้องต้องหยุดงานก่อนหลายบริษัทเนี่ยอยู่ไม่ไหวเพราะขาดรายได้เข้ามาถึงกับต้องปิดกิจการไปก็มี ผลกระทบก็เกิดขึ้นกับคนหลาย ๆ กลุ่มอยู่แล้ว ยิ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยกลุ่มที่เขาอาจจะเปราะบางหรือว่าขาดโอกาสทางสังคมอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งจะได้รับผลกระทบมากขึ้นดังนั้นรัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือคนที่เหมือนกำลังอ่อนแออยู่ก่อนนะฮะส่วนคนอื่นๆเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลจะไม่ช่วยนะก็พยายามที่จะมีมาตรการต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่อง
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะเพื่อเป็นการช่วยเหลือเยียวยาประคับประคองกันไป อย่างที่คุณธิติพรบอกว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน
ถูกต้อง ยังไงก็ตามเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันแน่นอนค่ะคุณผู้ชม